วันนี้เราไปอัปเดตเส้นทางถนนสายทุ่งใหญ่หนองดีนะครับ หรือว่าการก่อสร้างถนน ทางหลวง หมายเลข สี่ศูนย์หนึ่งเก้า ทุ่งใหญ่ ไปอย่างบ้านหนองดี เป็นถนนสายที่สำคัญอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่ มีการพัฒนา ในช่วงที่ผ่านมานะครับ โดย เส้นทางเส้นนี้นะครับ มีอุบัติเหตุมากมายและก็มีการเรียกร้องจากประชาชนในพื้นที่เพื่อขอขยายเส้นทางให้มีมาตรฐานนะครับ โดยการก่อสร้างเส้นทางทางหลวงหมายเลข สี่ศูนย์หนึ่งเก้า ทุ่งใหญ่ไปยังบ้านหนองดีนะครับ ถึงได้ทำการก่อสร้างโดยเริ่มสัญญานะครับในวันที่ ยี่สิบ เอ็ด กันยายน หกสิบสี่นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สิ้นสุดสัญญานะครับในวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับระยะทางก็ประมาณ สิบสี่ กิโลเมตร โดย ระยะ รวมระยะเวลาในการดำเนินงานเนี่ยก็ แปดร้อยสิบ วันนะครับ สำหรับถนนเส้นนี้นะครับจะเชื่อมต่อ กับถนนเพชรเกษม เส้น หมายเลขสี่นะครับ ที่เป็นถนนสายหลักและก็เป็นการ เชื่อมต่อระหว่าง ภูมิภาคอันดามันและก็อ่าวไทยนะครับนั่นก็คือจังหวัดกระบี่และก็นครศรีธรรมราชถือว่าเป็นเส้นที่สำคัญ อีกเส้นทางหนึ่งนะครับ ที่ผ่านมานะครับเส้นทางเส้นนี้นะครับถนนสายนี้นะครับ คนที่เดินทางไปเดินผ่านมาเนี่ยอาจจะเจอปัญหานะครับนั่นก็คือเรื่องราวของ การ ที่ว่า เกิดอุบัติเหตุบางรถติดบางใช้ระยะเวลาในการเดินทางที่ค่อนข้างที่จะยาวนานนะครับ เส้นนี้เชื่อมต่อมายังอำเภอเขาพนมหรือว่าไปทางอำเภอลำทับนะครับ ได้สองเส้นทางในขณะที่ทางอำเภอเขาพนมไปทุ่งใหญ่ อยู่ในระหว่างการศึกษาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับในระยะ เวลาก็จ่ายเวลาก็นานพอสมควรนะครับนั่นก็คือ สี่ร้อยห้าสิบ วัน มีระยะทาง สี่สิบ กว่ากิโลเมตรนะครับหมายเลข ทางหลวงก็คือ สี่หนึ่งห้าหก นะครับจากอำเภอเขาพนมไปทุ่งใหญ่ก็คาดว่านะครับก็คาดว่าอีกประมาณ ปีเรื่อๆนะครับจะได้ ดำเนินการนะครับในขั้นตอนต่อไป โครงการก่อสร้างนะครับไปถึงไหนกันแล้วภาพบรรยากาศที่เราให้ให้ชมกันเนี่ยครับ ก็ได้เห็นแล้วนะครับว่า เกือบจะเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ว่าได้นะครับเพราะสัญญาก็แก่ๆแล้วนะครับ มีการเก็บตกรายละเอียดนะครับในส่วนของเกาะกลางถนนบางการตีเส้น ช่องจราจรบางนะครับนั้น อยู่ในส่วนของรายละเอียดปลีกย่อยถึงจะ กำหนดนะครับให้แล้วเสร็จก่อนที่จะถึงปีใหม่นี้ถ้าเห็นที่สนใจนะครับที่มีความสนใจที่จะเดินทางไปนะครับเส้นนี้ก็สะดวกสบายยิ่งขึ้น เราไม่ต้องกลัวนะครับว่าเวลาตามหลังรถ ที่ใช้ความเร็วนะครับ ค่อนข้างที่จะช้าพอช่วงบางช่วงเนี่ยมันหลายคนมันเป็นช่องเลนและก็เป็นที่ชุมชนด้วยและก็ปัญหาอุบัติเหตุนี่ค่อนข้างที่จะมากนะครับ มีทั้งรายรับบาดเจ็บทั้งเสียชีวิต วันนี้ก็ได้ก่อสร้างกัน เกือบที่จะเสร็จสมบูรณ์แล้วแต่ว่านั่นแหละครับการใช้รถใช้ถนน เมื่อมีความสะดวกสบายก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับเพราะว่ามี การย้อนศรแน่นอนนะครับสำหรับรถเครื่องนะครับเพราะว่าเอ็นเหลวแต่ละช่วงนี้มันค่อนข้างที่จะมีจุดกลับรถที่ไกลนะครับแต่โดยปกติรถเครื่องเขาก็ ไม่ค่อยขี่ ที่เคารพกฎสักเท่าใดนะครับ นี่นะครับมาถึงแค่ถึงแยกหนองดีแล้วนะครับเราก็จะเห็นนะครับว่ามี การเก็บรายละเอียดในช่วงต้นทางนั่นก็คือที่ถุงย่อยเลยครับปลายทางนะครับในส่วนของรายละเอียดในตรงนี้ค่อนข้างที่จะ มากด้วยนะครับเรือห่านก็ ค่อนข้างที่จะ ใช้เวลาหลายวันอยู่นะครับ ในส่วนของสะพานด้วยนะครับสะพานที่ว่าจะ ยกระดับขึ้นไปนะครับหรือว่าทางยกระดับนะครับ เพื่อที่จะเป็นวงเวียนเป็นจุดกลับรถ ไปยังอำเภอช้างกลางนะครับ อันนี้เราเข้าถนนเพชรเกษมสายสี่นะครับถนนหลักที่จะมุ่งหน้าขึ้นกรุงเทพนะครับ แล้วก็เราต้องกลับรถมา ให้ได้เห็นกันว่าภาพ พื้นที่ของ การก่อสร้างนี่เป็นแบบหรือนะครับในส่วนของ สะพานตรงนี้นะครับ ยังมีการ ก่อสร้างนะครับ ถมดินเพื่อที่จะยก ทางขึ้นนะครับ ให้ เป็น ไปเชื่อมกับสะพานนะครับตามถนน เห็นนะครับนี่แต่ว่าเราขี่ตรงไปทางนี้นะครับตรงไปเนี่ย แยกข้างหน้านี่จะไปออกช้างกลางนะครับคือเลี้ยวซ้ายถ้าว่าอันก็คือ เข้าวงเวียนนะครับวงเวียนนี่ก็กลับไปทาง ทุ่งใหญ่แล้วก็ถ้าว่าตรงไปนี่ก็คือ ไปทุ่งสงนะครับ ถ้าปกติเราจะขึ้นสะพานนะครับแต่ว่านี้สะพานยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีนะครับ